เป็นผลิตภัณฑ์
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กับ
เป็นของใหม่ที่ทางเอส
Light Farm นะคะแล้วก็บอสชัย
เอ็ม อีทำนะคะซึ่งโดยปกติรุ่นนี้จะไม่ได้ทำ
คนบ้าค่ะ <laughs> แล้วก็วันนี้นะคะมีแขกมาที่ที่ฟาร์มของเรานะคะประมาณยี่สิบคนค่ะ
รุ่นนี้ยังไม่ทำ ก็จะมาทำรุ่นปีเราเนี่ยนะคะ เพราะว่าเขาอยาก
ก็ทำ
ให้ในเอส
อาหารเลี้ยงนะคะต้อนรับเล็กๆน้อยๆค่ะ
เอ็ม อีขยายกว้างขวางขึ้นนะคะ
ก็จะมีเมนูเป็น
ซึ่งจากจังหวัดสิงห์บุรีสิงห์บุรี่เราเป็นจังหวัดที่ไม่เคยมีการดำเนินงานของเอส
ต้มไก ไก่ใต้น้ำ ต้มไก่ก็คือเป็นเมนูที่เรียกว่าเด็ดที่สุดของฟาร์มเราเลยนะคะ
เอ็มอีเลยนะคะสิงห์บุรีกับอ่างทองนะคะ
ที่บอสชอบชวนมากินที่ฟาร์มบ่อยๆอะค่ะ
เขาก็เลยมาขอทางทาง
ถ้าใครจะมาก็
ทางภาคนะคะทางส่วนกลางก็เลยติดต่อทางอาจารย์ธนพรพอดีว่าเป็นนายกก่อตั้งของโรตารี่ด้วยกันกับ
ก็นัดได้นะคะ นี่แล้วก็วันนี้เมนูกุ้งถัง กับเส้นสปาเกตตี้ค่ะเขาลงมือทำเองเลยนะคะ
สภาโรสนะคะมาปรึกษาอาจารย์ธนพรก็ปรึกษากันว่าเออเราจะเราจะตั้งได้ไหม เอส เอ็ม อี พอคุยคุยแล้วหลายท่านก็
เขาปรุงเองเลยนะคะ
ยินดีเพราะว่าบางทีเขาอยากเข้า
อืม ค่ะ แล้วก็บรรยากาศ
หนึ่งสิทธิประโยชน์ของเอส เอ็ม อีก็คือ
บรรยากาศนะคะ
เราจะเข้าแหล่งถึงแหล่งเงินทุน
ภายภายในฟาร์มค่ะ
เรามีโอกาส ช่วยเหลือชาวบ้าน เอส เอ็ม อี คือการส่งเสริมธุรกิจขนาดย่อมและขนาดกลางในจังหวัดสิงห์บุรีในชุมชนซึ่งบางครั้งเนี่ย
บรรยากาศ ภายในฟาร์มนะคะนี่ เตาที่ใช้ก็คือเป็นเตาคนบ้าที่ใช้น้ำมันเก่าของเราค่ะ
เจ้าของธุรกิจเนี่ยขนาดขนาดเล็กเนี่ยขนาดย่อมเนี่ยเขาเข้าไปถึงพวกเรา
โอ้กลิ่นหอมมากเลยนะคะนี่
เขาเข้าไปถึงตลาดบางทีเขามีเขามีฝีมือนะสมมติทำทำเทียน